ต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดไขมัน <laughs> ไม่เคยอยู่ในหัวเลย ถ้าไม่ดูดเนี่ยมันไม่มีทางไหนที่จะทันแล้ว ตอนนี้สวยไม่ทันแล้ว คือถ้าต่อกำลังกายตอนนี้มันไม่ทันแล้ว
ค่ะ
มันลงไม่ทันแล้วต้องทางลัดและดูด ก็เลยตัดสินใจว่าดูดค่ะ ต้องดูดค่ะ เอาออกไปเลยค่ะ
ครบ 1 เดือนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ แล้วก็ดีขึ้นกว่าไม่ดูดมากค่ะ ลงไปจากเดิมเยอะมากค่ะ โอเค พึงพอใจใส่ชุดไทยสวยแน่นอน
ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดไขมัน <laughs> ไม่เคยอยู่ในหัวเลยเลือกที่นี่เพราะว่าคุณแม่เนาะเปิดก่อนประเดิมก่อน
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะเราเป็นคนพาคุณแม่มาเอง เจอคุณหมอนะคะแล้วก็เห็นสถานที่อ่ะมันดูสะอาดปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือจุดสำคัญเลยที่เลือกที่นี่ค่ะ คือปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐาน คือเขาเรียกอะไรความปลอดภัยอ่ะคือสูงสุดอยู่แล้วเนาะนะเพราะว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
แต่ที่นี่คือบอกเลยว่าเหมือนอยู่โรงแรมเลยค่ะ ไม่เหมือนอยู่โรงพยาบาลสวยเป๊ะแน่นอน บางทีอ่ะเหมือนบางคนอาจจะกลัวว่าแบบเข้ามาแล้วไม่ทำแล้วเกรงใจคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือไม่ต้องกังวลเลย คือเข้ามาปรึกษาก่อนเนาะนะคะ จะทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งคุยก่อนเราจะได้เข้าใจเนาะนะคะ